และในที่สุดมันก็มาแล้วนะคะทุกคน ไปสิ สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะ กับช่อง CoreFeracal เช่นเคย จาก intro เมื่อกี้ก็คือหลังจากที่เราได้เห็นความน่ารักของน้อง Grogu นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราสมัคร Disney Plus ไปแล้ว แล้วก็ไปดูเรื่อง The Mandalorian ก็ได้เห็นความน่ารักของน้อง Grogu เนี่ยนะคะ ก็เลย สั่งน้องมาค่ะ จาก สั่งจองมาจากต่างประเทศนะคะ คราวนี้มาแกะกันดีกว่าว่า ข้างในเนี่ยน้องจะน่ารักแค่ไหนกัน อ่ะ ต้องหยิบคัตเตอร์ก่อน อ่ะ มีก็ได้ ซึ่งตอนสั่งน้อง Grogu นี่ก็ใช้เวลาเกือบ เกือบนานพอสมควรเลยแหละ กว่าน้องจะมาถึงเนี่ย พร้อมนะ หนึ่ง อุ้ย หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ แต่แดน เฮ้ยน่ารักมาก อุ้ย อันนี้คือ สั่งมาตามรูปภาพก็ได้ตามรูปภาพเลยนะ ถือว่าดีเลิศประเสริฐสีสุดๆ อันนี้เราสั่งน้องมาประมาณประมาณ สิบเอ็ด อินช์กันนะคะ ก็คือสูงประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสี่ เซนนะคะ หรือประมาณเกือบ ยี่สิบแปด เซน ก็เกือบประมาณหนึ่งไม้บรรทัดเลย ซึ่งเราไม่ได้สั่งน้องมาแบบที่มีกลไกที่เราแบบว่าเราลูบหัวหรือ อะไรนะ มีของเล่นกลไกต่างๆที่นะ เอามาไว้ประมาณบนมือหรือน้องจะแบบยกมือกินข้าวเองหรือลูบหัวแล้วน้องจะแบบหลับตาหรือยิ้มมีเสียงเนี่ย เราไม่ได้สั่งมาแบบนั้นนะคะ คือจริงๆเรามีเหตุผลที่เราไม่สั่งแบบนั้น เพราะว่าเรา แอบกลัวเสียงพวกตุ๊กตาแบบนั้น เพราะว่ามีเรื่องฝังใจแบบนั้นนิดหน่อย ก็เลยสั่งน้องมาประมาณแบบนี้ก็พอค่ะ ก็คือ ขอแค่หัวแข็งแรง มือแบบนี้แล้วก็พอแล้วค่ะ ข้างล่างนี้ก็คือเป็นแค่ เป็นแค่ผ้าแล้วก็ใส่เม็ดบีนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าน่ารักมาก ขอแค่กอดได้นอนเป็นเพื่อนได้ก็ถือว่า ดีเลิศสุดๆไปเลย เนาะกูกูเนาะ ส่วนผ้าก็ถือว่าเย็บมาได้โอเคดีพอสมควร ใน ไอ จี เราเห็นแบบว่านะ เห็นมีคนจับน้องจับน้องกูกูไปใส่เสื้อหลากหลายแบบด้วยกัน ก็อาจจะจับน้องไปใส่เสื้อ ใส่เสื้อหลากหลายสไตล์ดูกันบ้างนะคะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปน้องโกกูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ชาวโลกรู้กันด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยกูกู